ครับ FC ครับแมงกะบี้จะเก็บดอก มะลินะครับ ซึ่งตอนนี้ออกดอก เยอะเลย ก็จะเอาไปใส่ กระติกน้ำแข็งนะครับ แล้วก็ใส่น้ำกินนะครับกลิ่นหอมของดอกมะลิแล้วมันกินชื่นใจนะครับ นะครับทุกคน เก็บดอกมะลินี่ เราก็จะเอาดอกที่มันบานๆนี่แหละ ดอกตุมๆก็ ให้มันได้ออกในวันพรุ่งนี้นะครับ นี่ครับทุกคน นี่ ดอกมะลินะครับ ไป เอาไปใส่ กระติกน้ำแข็งนะครับ นี่ดอกที่ยังตูมๆอยู่นะครับ นี่โอเคนะครับ อยู่ตรงนี้หมดแล้วนะครับ ชื่นใจนะครับ ถ้ากินนะครับ ปิดไว้